อะไรเนี่ย ถ้าตรวจเราบอก
หนึ่งพันสาม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงบ้าง ก็สั่งดีกว่า พวกเราก็สั่งก่อน
ถามถามคนดูได้หน่อยรับอะไรดีครับถามคนดู
เราถามคุณดู
โอ้ย
ผู้ใหญ่บ้านสวยผู้ใหญ่บ้านสามหมื่น เอาเปิดดิ เอาอะไรดีวะร้อนๆอเมริกาโน่ร้อนแล้วกัน ใช่ฮะ วันนี้เรามีอะไรบ้างนะครับทุกคนเรามาดูมื่อนี้มีอย่างแน่มื่อนี้เขามีเค้ก เค้กส้มหน้านิ่มนะครับบานอฟฟี่กล้วยหอม red velvet cake ลอดช่องเราก็มีอยู่นะวันนี้ยังยังอยู่นะ lemon cake ทาร์ตผลไม้สตรอเบอรี่ shortcake อุ้ยชาไทยก็มีเหรอ
ลองมา
อุ้ยอยากชิมทุกอันเลยอ่ะ เอาลอดช่องหนึ่ง ทาร์ตผลไม้หนึ่ง
อืม
เอาเป็นบลูเบอร์รี่
รถหุ้นยังไม่กินหลายเลย
แล้วก็เค้กชาไทยเลย
เอาอันนี้หนึ่ง
ฮะ อ่ะเขามีแก้วฟินแล้วเหรอนี่
อันนี้หนึ่งครับ
แก้วฟินขายเท่าไหร่ครับ
Pre-order สี่เก้าเก้าครับ
เอา pre-order เหรอ ต้องรอเหรอ
ใช่ครับ
ร้านอะไรเนี่ยเชิดเชิดต้องรออีกโอ้ก็ไม่มีสินค้าเลย เราต้องรอแก้วฟินพี่หรอแก้วฟิน จีได้ที่หามือโอเค เป็นอะไรไหม
สั่งไหมครับ
ช้างบอก เราเรียนว่า เค้กชาไทยทาน ไอ้อันนี้ต้องรอใช่ไหม pre-order
มีคนซื้อไปแล้วคนหนึ่ง
สวยมาก
สวัสดีค่ะพี่เบนคิดถึงพี่เบนจังเลย
มันไลฟ์สดปะ มันไลฟ์สดปะ
อินฟูท่านหนึ่งผู้ติดตามเป็นแสน
ยังใกล้แล้ว
ร้านกูให้ยังกินเลย
สปอนวาสนาเพื่อนเนาะผู้ติดตามเป็นแสน
ไม่สู้โกกี
เจ้าแม่ก็จะเป็นล้านเนี่ยเนาะเงินแบบว่า
โอ้ยสาธุ
ลูกค้าโทรมาด่าเราว่าฉันน่าออกมาแม่มาสั่งการแต่คนแบบ
อะไรอ่ะ
ข่าวมากเอซี่ดิ บอกว่าอยู่ร้านทั้งวันแต่ว่าบ่ายโมงยังไม่ออกมาเลยเท่าไหร่ สี่หนึ่งศูนย์ ถูกมากโอ้สั่งได้เยอะ
ก็เหมาไปเลยอย่างละหนึ่ง
สีหวานแห้งพี่น้อง เหมือนคน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะช่วยยังพูดอีกเลย
เหมือนคนมีความรักเลย
สุดจะได้ไม่จัดคือยังไงคนจัดให้สุดก็ได้รู้เลยว่าใครจัดให้
สี่หนึ่งศูนย์ความผิดหวัง
พอนอยู่เหรอคะไม่ให้ทิปบ๊อบ
อ๋อเขามีที่บล็อกอยู่หรออยู่นี่
พนักงานหน่อยเหรอ ไม่มี
เขามีบล็อกเลยไม่ใช่อันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้คือเขาคืออะไรคืออะไร
อยากได้อันน้อยๆสั่งให้เนี่ย เปิดดมเบิ้ง
ลงมาได้ค่ะไม่กิน มีครัวซองแล้วนะวันนี้
เหลือเดียวแล้วจ้ะเหลืออย่างเดียวแล้วเหลืออย่างเดียว
อย่าว่าเสียบ
วันนี้ขายดีเกิน
พี่ดอกมารับกดไลค์กดแชร์ไปแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับตอนนี้บาริต้าเราอยู่ครบร้อยสามคนแล้วสี่คนเลย พนักงานอยู่ครบ
บริต้าสามเบเกอรี่หนึ่ง
วันนี้อยู่ครบพนักงานทุกคนทุกคนในร้านใช่ไหม
ครบจ้า
ครบทุกคนพี่น้อง
ผู้การโกกีสวยหวานมากนะ
อ่า วันนี้บีบให้แบบว่าวันนี้ให้บีบให้แบบว่าใส่แบบสแลกดำมาเลยทุกอย่างแบบตรงเป๊ะ
เรา
เออเดี๋ยวทำคลิปไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
ทุกคนค่ะใครอยู่อุดรเฮดอีมาเดอร์สามารถมาแบบเฮดสาธิตที่กันจัง
มีแล้วเหรอ
มีแล้วพร้อมขายแล้วแล้วพรุ่งนี้ก็คือเริ่มขายได้เลยจ้ะ สั่งแก๊ปได้นะคะตอนนี้จริงๆตรงนี้ก็เปิดให้ดูได้นะ
มีแก้วขายไหมมีครับแต่ต้อง
มีแก้วขายอยู่แต่ว่าต้องรอที
อ่าออเดอร์รอออเดอร์นะครับ pre-order
อันนี้ใครอยู่อุดรก็คือสามารถสั่งได้เลยนะครับ
สั่งได้เลยตอนนี้
เราเรามีอันนี้เขาเรียกแก๊ปปอมีแก๊ปแล้วนะครับเพราะว่า
แก๊ป only ใช้แค่แก๊ปอย่างเดียว
เพราะว่าที่ผ่านมาที่เราไม่เปิดแก๊ปเพราะว่าเราเราเราขายไม่ทันทีนี้พอเราเริ่มอยู่ตัวแล้วก็เราก็เปิดผ่านแก๊ป
ตัว ไม่อยู่ตัวเขาเรียกว่าโปรเลย
หมายว่ามัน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 ส่งทันแล้วแหมหมายว่ามันส่งทันแล้วตะกี้มันส่งทันอย่างดีเพราะว่าหน้าร้านเราก็ส่งไม่ทันพอพอทุกอย่างมันเริ่มลงตัวหมายถึงว่าระบบจัดการลงตัวเราก็เลย ใส่ได้ไปในนี้นะครับพี่น้องนี่อย่างเนี้ยมีทุกอย่างเลยบอก
เดี๋ยวยังไม่ได้ใส่แคบหมูเข้าไป
เออมีแค่หมูด้วย
เพราะว่าแคบหมูมันต้องบวก อีกอะไรเงี้ย
อืม แก๊ปเมืองอุดรนะครับผมสามารถ
แต่ว่าควรจะสั่งเค้กนะบอกเขาหน่อยว่าเค้กมันอยู่ข้างล่างอ่ะเห็นไหม
สั่งได้แล้ว เค้กอยู่ข้างล่างโอ้อันน้ำอยู่ข้างเทิงเค้กอยู่ข้างล่างนะพี่น้องด้วยอันนี้เค้กอยู่ข้างล่างนะครับ
เห็นแล้ว
สวัสดีครับเชิญเลยนะครับ
ใช่เนี่ย
ชุดหวานมากวันนี้
ลูกค้าก็กำลังมาเรื่อยๆวันนี้โมเดลพวกมาสีมากพี่น้องลูกค้ามาเรื่อยๆมา บอกพบพบพบกับมาอยู่แล้วพี่น้องแต่ว่าโมนี่สีขาวล่างพิเศษขาวมากเพิ่มนะครับพี่น้อง
แล้วนี่ครับไปสีดาก สีอีก
มันสิจะไม่หรอ
ได้
ถ่ายไหมฮะมามามา เอากล้องนี้เลยใช่ไหมกล้องอลังการ
เรื่อยๆครับลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆ
ไม่ กล้อง
เย็นสวยๆไปน้องแอร์ ส่งกันละสินเนี่ยจ้าป้า
ชิมก่อนเด้อ
ชุดหวานแหววมากก็ยังคนมีความหนักเนี่ยพี่น้อง ร้านเปิดทั้งวันไหมครับปิด ปิดปิดปิด ปิดอยู่ครับปิดหกโมงหรือเปล่า
สิบชั่วโมงประมาณสิบชั่วโมง
บอกขึ้นน่ารักแท้ ชุดบอลน่ากินที่เขาว่าแม่นแล้ว พนักมาปิดทั้งโมงครับ
ปิดวันนี้วันนี้กี่โมงกี่ หกโมงเย็นประมาณช่วงนี้นะครับ
หกโมง
ว้ายเราจะสวยที่ตาวันนี้
ชิ้นนี้หล่อมากผมยาวอีกแล้วผู้ใหญ่บ้านนั่นครับ เอาของเรามาแล้ว นี่ครับอันสั่งมังหัน
มีสุดา ดีลอยลูกที่เราไง บ้า ป้าแม่จะมาไก่แท้ เห็นบ้าง ไม่รู้ว่าอะไรเป็นของเราแล้วหรอ
คนดูสองพันสี่
อันนี้เป็น ชาไทยเค้กบอกชาไทยเค้ก อันนี้เป็นลอดช่อง signature เออ อันนี้เป็น
เคสตัดอย่างก่อน
อย่างก่อนผลไม้อย่างก่อน
ข้าวตัด
ภาพผลไม้
ข้าวผลไม้โอ้
เขาจะไปนั่งใส่
นอกปะ
เอาเพื่อนเขาหรอ ข้างนอกได้ไหม
เดี๋ยวผมเอาไปปอดถือไป
ไปไปถือถืออะไรฉันไป ป้าพี่น้องเป็นจะเสียบแห้ง กระปุกเล็กสองร้อยครับ อันเล็กสองร้อยครับ ถ้าอันใหญ่เท่าไหร่โกกีอันใหญ่แล้วครับอะไร สามร้อยห้าสิบ อันเล็กสองร้อย <laughs> ไม่สบายหายไป เดี๋ยวก็หายแหละพี่น้อง เป็นไงบ้างครับรสชาติแสบบอ หมดแล้ว <laughs> แสบบอเคสอะแสบบอใหญ่ เป็นไงบ้างคะคนนี้สั่งอะไรยัง ตี โซเฟอร์นอนหลับลาตี้นอนหลับ ลอดช่องน่ากินมากใครมาก็ลองมาลองทานดูนะครับเรามีสองชั้นนะครับ ลูกค้ามาก็ เป็นไงเป็นไงบ้างครับน้ำอร่อยแซ่บบอและซิมเค้กไหมนี่ เยี่ยมอยู่นะครับ ก็เลยกลับมาเอาอีกบ่ <laughs> นี่นะครับลูกค้ากำลังมาเรื่อยๆนะครับ มา ฮะ เอาขึ้นไทยมันบ่
อย่าเพิ่ง โกกิล่ะเอา ไม่เห็นเห็นโกกิไหม
ฮะ เห็นอยู่ไหมนะ
ก็เป็นเป็นกลาง
เอาเหรอ ขอบคุณค่ะ
สบายดีอยู่ตัว สบายดีเหมือนเดิมและของเราเสร็จแล้วบอกไปรีวิวเค้กเราดีกว่าปะ เป็นไงบ้าง ไฟเบเกอรี่ ที่เนี่ยเช้าเลยเหรอคะ เบนเธออีกอีกเครื่องนึงถ่าย TikTok ด้วย <coughs> จ่อ
จอทำไม
จ่อได้แล้วนะ ก็เขาบอกกับสองเขาซื้อ เบนเอาเครื่องถ่าย TikTok อย่างหนึ่ง ขออนุญาตรีวิวนะครับวันนี้เข้าร้านนะครับ วันนี้เข้าร้านอุ้ยบานเบียวให้ อันนี้เป็นเค้กชาไทย มาเบนถ่ายเอามุมไหนมุมพี่เดี๋ยวไปตรงนี้ อันนี้เอาใคร
ก็ตั้งไว้น้ำกันวะ
แล้วแต่ตอนมันจะบังฉันไม่ได้อันนี้เอาวรถ มันช่วยอะไรอยู่บ่ มันเป็นอะไรเนาะ
เอาเอาถาดออกบอเอาเจ้าจาน
ถ่ายดู
เฮ้ยเป็นอะไรแซ่บมากเลยอ่ะ เป็นตามาก โอเค
One two three
เอาใหม่เอาใหม่ นับ
one two three.
สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนครับพี่น้องมือนี้เขาคาเฟ่ฟินแลนด์คาเฟ่สาขาอุดรนะครับพี่น้องมือนี้เลยเสาร์นี้มหอดต้องคิดถึงมาเลยจะไม่คิดถึงก็ไม่ได้พี่น้องเพราะว่านางคือ signature ของร้านนี่คือลอดช่องนะครับพี่น้องลอดช่องวัดเจดหรือเค้กลอดช่องวัดเจดนะครับพี่น้องตัวนี้อุ้ยบอกเลยว่าใครมาก็ต้องทานนะครับผมและนี่เลยตัวใหม่ล่าสุด ชาไทยเค้กครับพี่น้องทำมาจากชาไทยนอกจากลอดช่องแล้วก็ยังมีชาไทยเค้กพี่น้องนะครับผมแล้วก็ใหม่ล่าสุดทาร์ตผลไม้นะครับ ทาร์ตผลไม้พี่น้องเบอร์ที่หลับป๊าดแล้วก็อเมริกาโน่ร้อนๆนะครับหนึ่งแก้วสำหรับคนที่เป็นหวัดตอนนี้อยู่นะฮะเราทานสามอย่าง อันนี้เอาอย่างนี้ลอดช่องทานบ่อยแล้วขออนุญาตชิมอันใหม่ดีกว่าวันนี้ ชาไทยเค้ก ถ้ามาจากชาไทยวตีป๊าดขออนุญาตชิมเด้อ ชาไทยมันจะเป็นยังไงดูซิเดี๋ยวดูซิ ชาไทยเค้กโจ๊กอยู่แล้ว อืม มีความคล้ายกับอันนี้นะ มีความคล้ายกับลอดช่องแต่ว่ามันเป็นรสชาติไทยหอมมาก อืม อร่อย ชาไทยมันจะต่ำดังไปหน่อยมันเป็นกลิ่นชาไทยเลยเข้มข้นมากอืม อืม อร่อย แซ่บ อันนี้ชาไทยเค้ก ทาดผลไม้ อันนี้คือบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ชิมก่อน อืมสดอร่อย สับพี่น้อง อุ้ยอะไรเป็นไส้บลูเบอร์รี่ด้วยอ่ะ อืม มัน มันหวานพอดี อันนี้มีบลูเบอร์รี่อยู่ข้างบนนั่นนี่ กาแฟอเมริกาโน่ร้อนพี่น้อง อืม มา ลูกรักอันนี้ลูกรัก ตัวตัวดึงดูดลูกค้า ลูกรักอันนี้คือน้ำตาลโตนดนะครับซอส บีบซอสก่อน ซีเนเจอร์เฮ้า จ้วงอันนี้ลอดช่องจากวัดเจดนะครับลอดช่องจากวัดเจดเลยนะครับดูสิอันนี้คือตอนตอนลอดช่องพี่น้อง ตอนลอดช่องนะครับ หอมเหมือนเดิม หอมลอดช่องเหมือนเดิม เค้กนิ่มมาก ละมุนมาก เนี่ย ลอดช่องได้นี่ ลอดช่องกับวัดเจดได้นี่ อืม อืม เข้ากันแท้พี่น้อง ให้ดูไส้มันเลยว่าเนี่ยตรงกลางเป็นวัดเจดจริงๆ ให้เบิ้งเลยว่าข้างในเป็นไส้วัดเจด ไส้รับช่องวัดเจด แซ่บ กาแฟที่ร้านเราคือบอกเลยว่า อร่อยมาก เข้มข้น แต่ว่าชาไทยมาลองพี่น้องหอมหอม สำหรับคนที่ชอบกินชาไทยเนาะแต่ก่อนมันจะมีแบบเป็นน้ำเป็นอะไรแต่ว่าอันนี้คือเป็นแบบเค้กเลยอ่ะ อร่อยมาก อร่อยมากจริง มันหอมชาไทยไหมเนี่ย อืม ครับ อืม อืม อร่อย อืมน่าสนละ ช่วงนี้ร้านปิดหกโมงนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ร้านปิดหกโมงแรกนะพี่น้องเด้อเพื่อนไปมากกับมากินเด้อ จะปิดเร็วหน่อยช่วงนี้เพราะว่า ปิดตามลูกค้าพี่น้องลูกค้าสิมาช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสองหลาย เขาจะเปิดเก้าโมงเช้าเป็นต้นไป เปิดเก้าโมงเช้าเป็นต้นไป วันนี้ก็อร่อยมากเลยอ่ะ ท้าผลไม้อ่ะ สุดๆ สุดๆอีเดีย หาคำเปรียบไม่ได้ อร่อยมาก อืม เวอร์มาก มื้อนี้เรียนอยู่เอกไม่เอื่อมพี่น้อง น่ากินทุกอย่างเลยแต่ว่าอยู่ไกลถ้ามีโอกาสผ่านไปจะไปแวะกินนะครับบางท่าน เสียทุกอย่างพี่น้องด้วยหรอ อิ่มบ่นี่ เทสาวก่อนเขาลงไปเลยไม่ได้ ทำใหม่ทุกวัน เคยเข้าหน่ะส่งสมือพี่น้อง อย่างไร ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณเด้อครับผมขอบคุณหลายเด้อครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ อย่างหรอ
เกี่ยวงานนี่
บอ รถ
พร้อมยังครับ จะกินยัง เอาเลยไหมใช่ปะ
บอลอะไรสดจังเนี่ย
จังหวะ
เดี๋ยวเขาได้ มีอะไรบ้างล่ะ
บ่ายสองครึ่งเราไง
เขาชื่อกี่โมง
แต่สี่โมงแรก
เท่าไหร่กันเนี่ย สาขาสองต้องมาแล้วค่ะบอส เดี๋ยวพาดูสาขาหนึ่งนิดนึงก่อนบรรยากาศสาขาหนึ่งนิดนึงก่อน ลูกค้าให้รับความบ่ โอ้ มิวมิวมาอันนี้ให้ลูกค้าลูกค้าทำน้ำคว่ำ อันนี้ลูกค้า ผ่านไปผ่านมาก็มากินเด้อพี่น้องลูกค้าหลายครับ
เนี่ยสีในบอส
ลูกค้าเยอะมากนะครับ ขายดีซื้อมือพี่น้องขายดีทุกวันเพราะว่าลูกค้ามาตามมาตาม TikTok มาตาม Facebook มาตามที่เราไลฟ์สด เพราะผู้เขาลงไปกับมาตามนี่แหละ เอาถือกล้องไปนะ พี่เสียนพาสุพี่เสียนก่อนอันนี้จะเป็นวิวหน้าร้านนะครับพี่น้องมากกับไทยของนี่เลย อันนี้เป็นวิวเอาดอวิวเอาดอชมวิว เอาดอชมวิว มีเค้กมีกาแฟมีเครื่องดื่มร้อนเครื่องดื่มเย็นนะครับ เค้กเป็นก้อน รับรับอ่ารับจองแบบ ถ้าไหนเป็นปอนก็มีนะรับรับจองเป็นปอนก็รับด้วยนะครับผม ก็ถ่ายรูปมุมนี้ก็ได้เวลาใครมา
อืม มีแผนมาเปิดกรุงเทพไหม
อ่ารอแป๊บนึงเพราะว่าตอนนี้ เงินจะทับคอแล้วเออ ไม่ใช่อะไรนะ ไม่ไม่มีเวลานอนเลยทุกวันนี้ เพราะว่าเราเปิด คาเฟ่เราออกคอนเสิร์ตเรา ทำหลายอย่างมากตอนนี้ใกล้จะเป็นปอบแล้วกลัวเป็นปอบเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องทำแค่นี้ก่อนนะครับผมเรากลัวเราเป็นปอบ อันนี้คือเอาดอ อันนี้ก็ไม่พอเลย ไอ้บัว
จอแล้วทำไมมันปิ่นกลับ
ผมอยู่แล้วนี่
มันโยกปะ
มันอยู่แล้ว
ยามลม นี่เอ็นกลับหลังนี่ปะ
มันอยู่แล้ว แค่มันหยุดบ่ให้มันไปทางซ้ายขวาคือ
สุดมายกกระสอบ